วันนี้ คุณเป็นคนหนึ่งไหมที่ไม่มีความสุขเนาะเราไม่รู้หรอกว่าใครจะมาเจอเราในคลิปที่เราทำไว้ในช่อง YouTube ของเราแต่เราจะทำหน้าที่ของเราอะให้ดีที่สุดแต่มันจะไม่ใช่แค่หน้าที่ในจิตวิญญาณของเรานะ วันนี้ เราทำอะไรบ้างทุกคนดูหน้าสดนะคะอ่ะนะ นะ ทำไมครูถึงชอบให้ดูหน้าสดเพราะครูอะนะเทสสบู่ล้างหน้าอยู่นะ เราเราเทสสบู่ล้างหน้าอยู่นะ อ่ะแล้วเราอ่ะก็ขายผลิตภัณฑ์ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ขายสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นใช่ไหมแล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยช่วยให้ผิวกระจ่างใส ช่วยบำรุงผมเล็บกระดูกให้แข็งแรงใครเป็นเบาหวานความดันสามารถทานได้ ใครเป็นโรคประจำตัวต่างๆอย่างอื่นนะต้องถามเจ้าของแบรนด์อีกทีนึงเนาะอ่ะเนี่ยที่เรากำลังทานอยู่ ด้วยความที่อ่ะเราอ่ะ เราปวดเส้นประสาทอักเสบ ปวดไหล่ปวดเส้นประสาทอักเสบหรือปวดหัวปวดไมเกรนหรือรู้สึกแบบ เพลียๆนะคะเวลาไปทำงานต่างๆทุกคนคะ ทุกคนเคยแบบ รู้กฎนี้ไหมว่าจักรวาลเนี่ย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านได้มีคาถาต่างๆไว้ให้เราเนี่ย ท่านก็ผ่านบททดสอบมาเหมือนกันเนาะ ท่านก็เคยผ่านการเป็นคนไม่ดี มีท่านเคยเป็นคนไม่ดีมาก่อนเหมือนกันนะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละพระองค์เนี่ยนะคุณในของคนที่เกิดเป็นเทวดาเนี่ยนะท่านขนาดคุณต้องไปฟังระดับที่แบบว่าเป็นเทพเป็นพรหมเป็นอะไรเงี้ยท่านก็มีแบบเจ้าชู้มีแฟนหลายคนอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะ ท่านก็เคยใช่ไม่ใช่ว่าคนเป็นเทวดาจะไม่เคยทำ